สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Mobile Com ของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้โห ห่างหายกันไปนานมากๆกับการรีวิวลำโพงบลูทูธเนาะ แล้ววันนี้เรากลับมาได้อย่างสมเกียรติเลย เพราะว่านี่คือเจ้า MIFA WildBox ที่มีลูกเล่นที่อย่างโคตรเทพ และมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ บ้างที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราให้เพื่อนๆไปดูวิดีโอ present ของเขากันก่อนเลยดีกว่า
Благо, я не любил образование, нету времени для мелочи, я занят. Белый как мрамор, благо он star, благо он all star ball.
Я вошел внутрь, сделать костром, но стабильнее, чем внутри.
Них мухи, говорю про бухи, после белого кручу как бибой.
Киуа, человек горящий пол, похуй на правила, кладем бол. На системе бывает весело, да не растаяли, встречаем весело.
Будто бы обезоружены, такие вы рэперы, знаю, лажа вы. Пуля проду тебя, будто бы кунай. Откуда я тебя под жопу пинаю?
Что нахуй?
Дорога.
Да, я обсажен, yeah.
เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างกับวิดีโอ present อันนั้นถือว่าแบบเรียกน้ำย่อยเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวสเปคการใช้งานนู่นนี่นั่น ที่บอกว่ามีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันมาโม้กันนะฮะ ตัวนี้ฮะ Mifa WildBox เนี่ยมีกำลังขับที่ หกสิบ วัตต์นะฮะ แบตเตอรี่ หมื่น มิลลิแอมป์เขาโม้ไว้ว่าสามารถใช้งานได้ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเออฟังกันได้เป็นวันๆอ่าแล้วตัวนี้นะฮะมันพิเศษตรงที่มันมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่เรารีวิวรีวิวมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ที ดับเบิลยู เอส ได้แค่สองตัวใช่ไหมแต่ตัวนี้นวัตกรรมใหม่แล้วนะฮะเขาสามารถเชื่อมต่อได้ถึง หนึ่งร้อย ตัวเออซึ่งเขาการันตีมาเลยได้ว่าได้หนึ่งร้อยตัวและเชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายดายมากๆนะฮะและอย่างรุ่นอื่นเนี่ยพอเราเชื่อมต่อกันแล้วใช่ไหมเราต้องมีตัว main หลักแค่หนึ่งตัวนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเจ้า WildBox เนี่ยเราเชื่อมต่อกัน สี่ห้า ตัวเราก็สามารถ control ที่ตัวไหนก็ได้ไม่มีตัว main หลักนะฮะเราตัวนี้จะเปิดเบาหน่อยตัวนั้นจะเปิดดังหน่อยก็ได้อ่ามันเทพมากๆเลยแล้วก็นี่ฮะเปิดให้ดูเลย อ่า ตรงนี้ฮะซึ่งตัวอีฟเนี่ยชอบมากเลยเพราะว่าไฟเขาเนี่ยสวยมันไม่มันไม่กระด้างกระด้างเหมือนรุ่นก่อนๆนะอย่าง เอฟ หกสิบ เอฟ ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าตัวนี้ก็พัฒนาแล้วไฟสวยมากเขาบอกว่ามีถึง สิบหก ล้านสีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ปรับรูปแบบได้แบบเยอะแยะนะอ่าเปลี่ยนสีได้ด้วยนะอืมอะไรประมาณนี้ฮะถือบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขายังสามารถเป็น power bank ได้ด้วยนะอ่าใช้ฟังเพลงไม่พอนะยังครอบคลุมการใช้งานกับโทรศัพท์เราด้วยแบบเปิดเพลงไปเอ้าแบตโทรศัพท์จะหมดแล้วแต่แบตลำโพงยังเหลือฮะเราก็สามารถชาร์จเป็น power bank ได้ฮะใช้ลำโพงเป็น power bank ไปเลยจ้ะอ่าและที่สำคัญชาร์จด้วยสายชาร์จ Type C นะฮะมีช่องเสียบ AUX ให้แล้วก็มีช่องเสียบ ที เอฟ card ด้วยนะอืมถือว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะฮะแล้วก็มีเบสคือตัวนี้เนี่ยพอกดตัวนี้มันจะสามารถเหมือนเหมือนปรับ อี คิว ของเครื่องนะแบบว่าเสียงเบสมันจะหนักแน่นขึ้นนะด้วยการแค่ปุดกดปุ่มเบสเข้าไปเท่านั้นเองเสียงจะแน่นขึ้นมากๆฮะแต่ติดอย่างเดียวจริงๆคือตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วเนาะแต่ว่าวัสดุเนี่ยอีฟไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะแต่ถามว่าอย่างอื่นโอเคไหมพอมองรวมๆมันสวยงามมันมันสวยงามแต่ติดที่วัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วข้างหลังก็มีมีลายลายเหมือนด้านหน้านะแต่ด้านหน้าเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฝาลำโพงแล้วแต่ข้างหลังเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นลายเหมือนลำโพงด้านหน้าเฉยๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้แต่ด้านบนตรงนี้ฮะเขาเป็นซิลิโคนยางเนอะที่แบบเวลาถือแล้วมันจะแบบมันจะไม่หลุดมือง่ายมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วตรงนี้ก็มีปั๊มตา Mifa นั่นเองนะฮะอ่าก่อนที่เราจะไปฟังเสียงเขานี่นะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะฮะนะฮะ มาดูของในกล่องกันนะคะเพื่อนๆ ของในกล่องเนี่ยบอกเลยว่าเขาคล้ายๆเหมือนแบบพอเขาพัฒนานวัตกรรมใหม่เนอะของแถมที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยในกล่องก็มีแค่นี้เองจริงๆแล้วก็ตัวนี้นะฮะซึ่งจะมีลำโพงแล้วก็กล่องแมนนวลนะฮะมีแค่สายชาร์จมาให้เป็นสายชาร์จ Type C นะคะแล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานเท่านั้นเลยไม่มีอะไรแถมมาให้เลยฮะ AUX รุ่นนี้ไม่มีแถมมาให้แล้วนะขอรับอ่าเพราะจริงๆส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยใช้ AUX เสียบกันแล้วถูกไหมคือไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออะไรมันก็มีรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็มีบลูทูธหมดแล้วเขาก็ไม่แถมมาให้นะฮะมีเท่านี้เองฮะของของแถมในในกล่องที่เขาให้มานะแบบน้อยแต่มากงาติดอย่างเดียวจริงวัสดุติดอย่างเดียววัสดุจริงนอกนั้นคือแบบโอเคมากๆนะฮะเอาละโม้มาเยอะแล้วฮะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ลองฟังเสียงเขาดีกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเบสหนักมากจริงๆนะใครที่ชอบเบสตัวนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะเสียงดังมากๆเบสดีมากๆยิ่งถ้าเกิดเพิ่มตัวปุ่มกดตัวปุ่มเบสเข้าไปแล้วเนี่ยเบสเขายิ่งหนักแน่นมากๆเลยฮะเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆฟังเสียงเขากันเลยดีกว่าฮะ เอาละฮะเป็นยังไงบ้างกับการฟังเสียงเจ้า MIFA WildBox นะฮะเสียงเขาไม่ได้ดีอย่างเดียวนะฮะเขาสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ IP X เจ็ด นะฮะลงน้ำลึกได้หนึ่งเมตรเป็นเวลาสามสิบนาทีด้วยโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ปกติแล้วเวลาเขาเรียกว่ามันมีสามารถกันน้ำได้ลงน้ำได้แต่เราก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกเอาจริงนะเพราะว่ามันเป็นการถนอมของอะเราซื้อมาในราคาสูงๆเอาเอาอยู่ดีอยากจะลองเอาไปจุ่มน้ำฟังเพลงมันเพื่ออะไรวะเออแต่แค่เขามีนวัตกรรมนั้นแบบเผื่อไว้เผื่อเมาเตะลำโพงตกน้ำหรืออะไรประมาณนั้นมากกว่าเนอะมันก็ไม่ได้อยากแนะนำให้แบบเอาไปเปิดลงลงลงในน้ำให้มันลอยเดี๋ยวลงเด้งเด้งลงเด้งอยู่ในน้ำฟังเพลงอะไรประมาณนั้นเนาะเออก็ประมาณนี้ฮะเสียงดีมากๆแล้วที่สำคัญตอนนี้นะคะร้านของเราก็ได้มีจำหน่ายแล้วนะเจ้า WildBox นะฮะมีจำหน่ายแล้วทาง Shopee Lazada หรือว่าทาง Facebook Fanpage จะได้ลงสินค้าไปแล้วนะคะปีใหม่ต้องมีลำโพงใหม่ๆไว้ปาร์ตี้ตัวนี้เสียงดังมากๆดีมากๆฮะเบสจัดเต็มจัดแน่นนะต้องมีต้องจับของมันต้องมีต้องจับต้องจองนะฮะหรือจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่จับสลากซองขวัญให้ลูกค้าหรืออะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือกดีๆอีกหนึ่งทางเลือกนะให้ได้ตัดสินใจซื้อกันนะฮะหรือว่าใครที่เป็นแฟน Mifa มั่นใจในแบรนด์นี้อยู่แล้วก็เชิญเลยฮะร้านเรามีจำหน่ายแล้วนะฮะอ่าของดีๆเราก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆเหมือนเดิมฮะเช่นเคยนะสำหรับวันนี้แล้วนะฮะเราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ฝาก WildBox ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เพื่อนๆด้วยนะคะลำโพงเสียงดีๆคุณภาพแน่นๆ และแถมนวัตกรรมก็เป็นนวัตกรรมใหม่แล้วสู้แบรนด์ดังๆ ใหญ่ๆได้แล้วนะคะเพราะว่าทำพัฒนามามาสู้แล้วนะเออใครแบบงบไม่ถึงที่จะซื้อตัวแพงๆก็ลองดูเจ้า WildBox นี้ไว้พิจารณาดูนะฮะสำหรับวันนี้ร้าน Mobile Com ของเราก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะจ๊ะ